เช้าวันที่2นะครับที่จังหวัดบึงกาฬก็ดุกอยู่หน้าที่พักที่จังหวัดบึงกาฬ ฝนตกทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้ อากาศมันก็เลยแบบว่าเย็นๆนิดหน่อย นี่คือบรรยากาศหน้าที่พักนะที่ดุกนอนเมื่อคืนนะครับ ลมรื่น ฝนตกชุ่มฉ่ำมากๆเมื่อคืนนี้ นี่คือวิวบริเวณ หน้าที่พักของเราเมื่อคืน ตอนนี้มันก็ยังตกอยู่นะตกแบบเม็ดเล็กๆอ่ะ อากาศเย็นนะครับเย็นสบายดี จังหวัดบึงกาฬก็ฝนชุ่มฉ่ำเหมือนกันโอ้ยสดชื่นมาก เมื่อวานตอนเย็นแล้วก็มาดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้เนาะตอนนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้า ถ้าเราเห็นไกลๆนะครับตรงนั้นน่ะจะเป็น ภูลังกาที่ยาวๆเลยแล้วก็จะมีหมอกเป็นชั้นบรรยากาศหลังฝนตกด้วย โหหมอกขึ้นแบบว่าหนามากตรงนี้ธรรมชาติมากนะครับมันจะเป็นถนนชุมชนหมู่บ้านด้วยนะเหมือนจะเป็นอยู่ในองค์การบริหารส่วนตำบลด้วยตรงนี้ นะแล้วก็จะเป็นที่พักของเราอยู่ตรงนี้ สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยก็คือว่าเดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นไปที่ภูลังกาถ้ำนาคีนะครับฝั่งถ้ำนาคีเดี๋ยวจะดูอีกทีนึงว่าเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยเขาจะให้เราขึ้นได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าภูมิอากาศหรือว่าฝนฟ้าเนี่ยมันตกลงมาไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่าเดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีนึงนะครับตอนสายๆตอนแรกจะขึ้นตั้งแต่เช้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ตรงหน้าอุทยานว่าสามารถขึ้นได้ไหมถ้าขึ้นไม่ได้ดุ๊กอาจจะปรับแผนเปลี่ยนแผนไปตามอากาศภูมิอากาศแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าขึ้นได้เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปลุยถ้ำนาคีกัน อีกประมาณ3กิโล โอ้ใกล้แล้วฮะอีกประมาณ3กิโล เราขับอยู่ด้านล่างของภูลังกาเรียบร้อยนะครับเรากำลังจะไปที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาครับทางเข้าก็จะเป็นแบบเขียวๆชุ่มๆฝนตกแบบนี้นะยังมีฝนโปรยปลายอยู่นิดหน่อยนะครับแล้วก็มีหมอกปกคลุมเต็มภูเลยเห็นปะ หมอกหนามากนะฮะ เดี๋ยวเราไปที่อุทยานกันแล้วก็เข้าไป นะเช็คอินแล้วก็จะขึ้นไป ด้านบน นะเดี๋ยวไปเจอกันที่อุทยานครับ ตอนนี้ดุกอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาถ้ำนาคีเรียบร้อยนะครับเช็คอินเรียบร้อยได้ไกด์มาแล้วเป็นพี่ลำดวนนะครับ เป็นป่าหน้าฝนเลยรอบนี้นะครับปีที่แล้วเรามาก็คือถ้ำนาคีเนี่ยเป็นถ้ำเป็นหน้าหนาวเราก็เลยไม่ได้เห็นน้ำตกนะครับแต่ที่เราได้ยินเสียงน้ำตกเนี่ยเป็นน้ำตกตาดโพเดี๋ยวไปดูความสวยงามของภูลังกาแห่งนี้กันนะครับเป็นถ้ำนาคีนะฮะ เพิ่งเริ่มต้นระยะทางเดินเนี่ยอาจจะหลายกิโลนิดนึงได้ยินเสียงน้ำแล้ว แล้วก็อากาศเย็นสดชื่นมากๆนะ
ดีอ่ะ
โอ้
เออเพราะว่าขยันให้
โหตรงนี้คือเย็นชื้นและสวยมากเนาะเป็นธารน้ำใหญ่ๆนี่แค่ทางขึ้นนะ มีเถาวัลย์เต็มเลยอ่ะ ฝนลงโปรยๆเดินแบบสบายเลยฝนไม่หนักด้วยวันนี้ได้ความชุ่มฉ่ำจากฝน เราก็ได้เห็นน้ำเห็นน้ำตกแน่วันนี้ โอ้ตรงนี้สวยมาก นี่ให้ดูฮะเอากล้องลงไปให้ดูตรงประมาณนี้นะ น้ำไหลกำลังสวยเลยทุกคน โอ้ ยังสวยอ่ะ ธรรมชาติมากนี่แค่ทางขึ้นนะครับยังเหลืออีกเยอะเลยนะ ให้ดูแค่ตรงนี้ก็สวยแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันอีกทีหนึ่ง
เราเดินเข้าไปเรื่อยๆเลยค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นเศียรเต่าใช่ไหมครับตรงนี้นี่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 
ค่ะเริ่มเข้าบริเวณเศียรเต่าแล้วนะคะ
เศียรเต่าเศียรเต่าขอเรื่องสุขภาพนะครับ
จ้า
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้ ใช่
เดินเข้าไป เดินเข้าไปอีกนิดนึงเดี๋ยวประดวนขอให้
เข้าไปอีกเข้าไปข้างในอีก นี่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 
จ้า
นี่เศียรเต่าอยู่ตรงนี้ครับนี่
จ้า
ด้านบนด้านบนได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว ว้า สวยมาก
ระวังเท้านะพี่
อู้ ยังสวยอะ ดูดิ น้ำตกผาสวรรค์นะครับสวยมาก แล้วคือดอกไม้ขึ้นเต็มเลยดูอะ เฟิร์นขึ้นเขียวๆเลยอะสวยจริงครับโอ้ ฮู้ฮู้ สวยมากสวยมาก ครับ
โผล่ลงไปคือเศียรเต่านะคะ
อ๋อ อันนี้แหละครับเนี่ย
จ้า
โอ้ตรงนี้เศียรเต่าทุกคน ตรงนี้เป็นเศียรเต่านะเป็นแบบว่าเหลี่ยมๆมนๆแบบนี้นะสวยจริงครับสวยมาก โอ้ตรงนี้สวยจริงครับ คือใบไม้อะไรมันขึ้นเขียวไปหมดเลยทุกคน ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองนะครับนี่แค่เริ่มต้นแล้วทางขึ้นเท่านั้นเองนะฮะดอกไม้จะขึ้นตามโขดหิน โอ้โหโคตรดีอ่ะ สวยมากสวยมาก
น้ำเยอะมากเลยเนาะ ดูดอกไม้ธรรมชาติมากสวยงามมาก
อ๋อ ใช่ครับขึ้นมันตามขึ้นตามซอกหินเนาะ
สวยจริง
สวยจริงๆสวยจริงๆตรงนี้
สวยจริง
โหเถาวัลย์ใหญ่กิ่งไม้หินแบบหน้าผา โหดีเลยเห็นด้วยตาตัวเอง โอ้ธรรมชาติมากๆมองกลับไปก็ยังสวยอยู่เลย นี่คือเป็นลำธารเลยไหลลงมานี่เป็นช่องน้ำเลยนะครับเนี่ย แล้วดูผนังหินนะดอกไม้ขึ้นตามหินอะไรแบบเนี้ยสวยจริง นี่เนี่ยฝั่งเนี้ยดอกไม้ดอกไม้สวย แล้วเมื่อกี้เหมือนน้ำเย็นมากเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้ลำธารสวยจริงครับไหลลงมาจากบนภูผนังหินคือดอกไม้มอสเฟิร์นขึ้นสวยงามมากๆครับตรงนี้
จ้า
ตอนนี้ทางเริ่มจะชันขึ้นมาละ ยังเป็นทางปูนอยู่นะครับยังไม่เจอเส้นทางธรรมชาตินะ ทางนี้ขึ้นอย่างนี้เลยครับทางชัน นี่มันเห็ดขึ้นตามกิ่งไม้นะครับเนี่ย
มันเป็นเห็ดจากไม้ตัวนั้นนะ
อ๋อเห็ดดอกไม้เหรอ
เห็ดจากไม้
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 โหดูมันขึ้นดิ
มันเป็นตระกูลของไอ้ คล้ายๆกับเห็ดหลินจืออ่ะ
เห็ดหินจือโหขึ้นเต็มกิ่งไม้เลยครับเนี่ย
สมุนไพรด้วยนะ
โห เต็มเลยอะ ขึ้นตามทาง นะครับก็จะมีขึ้นตามบริเวณข้างๆทางที่เราได้เห็นนี่นะ โอ้ตรงนี้เป็นน้ำตกชั้นที่3 สดชื่นเลย
นั่งพักก่อนไหม
ได้ค่ะ
ได้ครับ
มาพักก่อน
เดี๋ยวเราเนี่ยนะมีทางลงไปนิดหน่อยไปดูระดับล่างๆได้อยู่
จับด้วย
จับราวด้วย นี่น้ำไหล
ด้วยนะ
ครับ คือน้ำไหลกำลังดีเลย
ก็ด้วยไม่ลงไปด้วยนะ
ครับผม
เอาตามสบายเลย
ครับผม โอ้นี่ เห็นไกลๆอยู่แต่ยังไม่ชัด น้ำตกแบบสูงมาก
อย่างเดียวไปเลย
ไป โอ้โห วันนี้แค่ทางขึ้นทางธรรมชาติเท่านั้นเองอ่ะ น้ำตกสวยมาก ดูดิ โหสวยจริงสวยจริง
เขาชื่อน้ำตกอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นน้ำตกชั้นที่3อ่ะ
น้ำตกไทรงาม
น้ำตกไทรงามใช่
แสดงว่ามีหลายชั้น
คือมีน้ำตกหลายชั้นมากๆแล้วคือแต่ละจุดคือสวยแบบมีดอกไม้มีน้ำมีแบบโอ้โห สดชื่นมากๆนะครับแต่ว่าลงมาตรงนี้ต้องระวังลื่นนิดหน่อย นี่คือน้ำตกไทรงามนะครับ น้ำเย็นมาก อย่างสวยเลยครับ นี่คือน้ำตกไทรงามครับผม อย่างสวยอ่ะ แต่ถ้าทุกคนมองเห็นดีๆนะครับจะเห็นน้ำตกที่มาจากด้านบนน่ะคือเป็นเส้นยาวๆมาเลยคือสวยมากๆนะอันนี้เรายังเข้าไม่ได้ใกล้มากยังไม่ว้าวมากครับแต่วันนี้คือเป็นแบบมันสวยจริงๆอ่ะมาเดินตอนฝนกำลังลง แบบโปรยๆแล้วมีหมอกล้อมรอบภูไว้เลยอ่ะ แล้วมีลำธารต้นไม้เขียวๆเหมือนเดิมเลยคือสวยมากๆสวยทุกจุดอ่ะถ้าตรงนี้คืออลังการมากสำหรับดูกันนะคือสวยมากแล้ว โหอลังการจริง ดูวิวนะครับดูแผ่นหินดูอะไรแบบนี้นะ น้ำก็ใสมากเช่นกันครับโหมีลำธารแยกย่อยตามแยกต่างๆอยากให้มาด้วย อยากให้มาเห็นด้วยตาตัวเองนะ มันสวยจริงๆครับทุกคน คิดถูกมากที่มาช่วงแบบฝนแบบจางๆแบบนี้นะครับก็ถือว่าไม่จางนะก็ตกตลอดเวลานะ สวยจริงครับสวยจริง เริ่มเป็นทางธรรมชาติแล้วนะ จะเป็นหินเป็นดินหมดแล้วครับ ต้องค่อยๆเดินเพราะว่ามันลื่นและต้องเป็นผ้าใบ เท่านั้นเลยหรือว่าเป็นรองเท้าที่มีดอกเกาะนิดหน่อย ถ้าเป็นรองเท้าแตะไม่แนะนำเลยนะครับหน้าฝน มีบันไดให้เราเดินแล้ว พี่ลำดวนขึ้นไปแล้วตามเข้าไป ครับก็
ก็จะบอกว่า เพราะว่ามันจะมีคลองผ่านในบ้านมันจะมีน้ำคลองอ่ะผ่านในบ้านพ่อแม่ก็จะบอกว่าดวนจะพาน้องไป
ทางจะเริ่มแคบลงเรื่อยๆครับแล้วพี่ลำดวนเขาก็จะเล่าที่มาของภูลังกาแห่งนี้ ไกด์เขาก็จะบอกเล่าเรื่องประวัติความเป็นมาด้วยนะครับเพราะว่าพี่ลำดวนเนี่ยเป็นคนพื้นที่ที่เกิด
เดี๋ยว พวกเรา จะเรียกว่า
อะไรนะคะ
เมื่อก่อน
เขาเรียกว่าเกิด
เนี่ยโอ้
พื้นถิ่นที่จังหวัดบึงกาฬที่ภูลังกาแถวๆนี้เลย
เขาบอกว่าจะกินหัวมีแต่น้องจะพากันไปนั่นเด้ออะไร
ตั้งแต่เด็กนะครับพี่เขาก็เลยเล่าที่มา
อ๋อ
มันจะเป็นงูใหญ่
ความเป็นไปเป็นมานะ
ค่ะ
โอ้ต้นไม้ใหญ่มาก
จะเป็นงูใหญ่ตัวใหญ่ๆแล้วก็จะมีหอย
ต้นไม้ต้นใหญ่มาก
แต่ตอนป้าดวนยังเด็กนะ
อืม อ่า
เห็นจริงนะ
เห็นจริงเหรอ
มีจริงใช่ไหมครับ
ใช่มันมีจริง
อืม
แต่ตามประวัตินะ คือแม่ย่าน่ะท่านขึ้นมาจำพรรษาอยู่ข้างบนนี้ทุกปี
อ๋อ
ค่ะ
เวลาน้ำหลากพวกเราจะเจอเพราะว่าพวกเราเป็นคนพื้นที่
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
คือเขาเล่านิทานปรำปราน่ะมันก็เรื่องอีกเรื่องนึง
อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
คือของพวกเราอ่ะมันจะเจอของจริง
พออยู่พื้นที่
อืม
ใช่ เพราะว่าตั้งแต่ป้าดวนยังเด็กนะป้าดวนจะขึ้นไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายข้างบนใช่ไหม
โอ้
คือถ้ำเนี่ยเมื่อก่อนน่ะจะมีพระพุทธรูป
อืม
มีปางไม้แล้วก็ปางเป็นปูนแล้วก็เป็นทองคำก็มี
เป็นทองคำด้วยเหรอครับ
อืม
แต่มันจะเป็นชิ้นเล็กๆอ่ะทองคำอ่ะ
อ่า
อ๋ออ๋อครับครับ
ไม่รู้ใครเอาไปตั้งแต่ป้าดวนยังเล็กๆป้าดวนก็จำไม่ได้อ่ะ
เออ อืม
อืม
เขาบอกว่าได้พระทองคำอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม
โอ้ได้พระทองคำด้วย
แล้วก็วันนั้นป้าไปไอ้ ที่บ้านอะไรอ่ะ ที่ เขาเอาพระพุทธรูปอยู่ข้างบนไปฝากไว้ประดิษฐานอยู่ที่ตรงข้างล่าง
อืม
เพราะว่าเขากลัวเนาะเจ้าหน้าที่ก็กลัวคนมา แอบขโมยเอาอะไร
อ่า
อืม
ไปอะนะ
ครับ
ค่ะ
ท่านก็เอาไปฝากไว้ที่วัดใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ป้าดวนไปป้าดวนเจอป้าดวนก็เลยทัก เอาหลวงตา ถ้าองค์นี้หลวงตามาจากไหน
อืม
อืม
เอามาเป็น เอาทำไมโยมถึงถามอย่างนั้น เพราะว่ามันเป็นของไอ้ ศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ภูเขาลังกาเพราะว่าพวกเราก็อยู่ที่นั่นเคยไปกราบไหว้สักการะบูชา
ภูเขาไอ้ คือองค์เหมือนกันเนาะเราก็เลยถาม
อื
ใช่ก็เลยถาม
ม
โดยที่เราไม่รู้อ่ะ
ค่ะ
เราไม่รู้ต้นปลายสาเหตุว่าเขาไปยังไงมายังไงเนาะ
ครับ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเจ้าหน้าที่เข้ามาฝากไว้เอามาประดิษฐานอยู่ตรงนี้ให้หลวงพ่อรักษา
อืม อื
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม
ค่ะ เมื่อก่อนน่ะเต็มเลยนะเป็นพระปางไม้ปางอะไรไม่รู้แต่สมัย
อ๋อ
ไม่เห็นเลย
ไหน
ตั้งแต่สมัยไหนไม่รู้
ครับตอนนี้
แต่สมัยไหนไม่รู้มีจริง
เออ
สถานที่นี้คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
ครับ
อืม
ไม่ได้ประลำประลา
ค่ะ
ต้องถามคนพื้นที่นี่แหละ
ใช่ใช่
นี่แหละค่ะคือหลวงปู่ท่านธุดงค์มาท่านมานั่งวิปัสสนาตรงนั้นป้าดวนก็จะพากราบ
ตรงนี้แหละครับเนี่ยตรงนี้แหละฮะ
ค่ะ ตรงที่ถ้ำที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
อ๋อถ้ำที่หนึ่งตรงนี้
ค่ะ ใช่อยู่ที่ถ้ำแรกแล้วก็ถ้ำที่สองคือท่านจำพรรษาอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
อืม
แล้วท่านพระท่านก็ลงไปบิณฑบาตอยู่ข้างล่างนะแล้ว
อ๋อ
ครับ
ค่อยขึ้นมาฉันอยู่ข้างบน
โอ้โหเดิน
โอ้โหเดิน
เดินค่ะเดินเท้า
นี่ก็คือมอสที่เกาะอยู่ตามผนังหินนะครับมันสะท้อนกับแสงทุกคนแล้วเป็นผนังเป็น paper เลยอะ เขียวแบบเขียวชุ่มมากเลยเป็นเขียวที่สวยจริงๆนี่นะ ความชุ่มชื้นของภูลังกานะครับ เป็นมอสเป็นเฟิร์นอย่างเงี้ยขึ้นตามผาหินนะฮะแล้วก็เป็นต้นไม้เทวดานะครับซึ่งใหญ่มากๆครับต้นนี้คือกล้องเนี่ยเก็บไม่หมดเลย ต้องแบบแพนขึ้นไปข้างบนเลยถึงจะเห็นยอดต้นไม้นะฮะ นี่คือความชุ่มชื่นของภูลังกาแห่งนี้ โหยสวยมาก เราใกล้ถึงน้ำตกตรงนั้นละ <laughs> นะเราเดินอ้อมขึ้นไปเรื่อยๆอยู่นะครับแต่เห็นจากตรงนี้นี่ก็คือสวยแบบสวยอีกแล้วนะครับ ชุ่มชื่นไปด้วยฝน โอ้กว้างใหญ่มากข้างบน อู้ หินโค้งนะครับโค้งเป็นแบบกลมๆเลยฮะ ใหญ่มากตรงนี้ เราใกล้ถึงน้ำตกนาคีแล้วครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาสูงมากๆแล้วทุกคนยังเดี๋ยวเราจะไปดูเศียรด้านบนนะครับใกล้ถึงแล้ว ตรงนี้เราจะเห็นโขดหินแบบอยู่สลับซับซ้อนกับป่าที่ใหญ่มากๆนะครับตรงนี้ และที่นี่ก็คือน้ำตกผางอยนะครับผม โคตรสวย
นี่จะท้าสวย
จากตรงนี้ทางชันมากนะครับแล้วก็จะเล็กลงเรื่อยๆต้องเดินระวังนะครับเขามีราวให้เกาะด้วย จะเริ่มเจอทางชันแล้ว อยู่อีกประมาณนึงนะกว่าจะถึงนะครับ ไปเจอกันข้างบน
ขาให้เรียบร้อย
อย่างนี้ครับ
เอาขึ้นอีกขาไป นั่นแล้ว สวย หนึ่ง สอง เออมุมนี้ก็สวย
โหอันนี้ก็คือเศียรที่9แต่ว่าเขาบอกว่าค้นพบเป็นเศียรแรกนะครับเหมือนมากเลยนะ ตอนนี้เป็นลำตัวเป็นคอแค่คอนะครับตรงนี้แค่ต้นทางเองนะต้นคอตรงนี้นะครับ เป็นผาหินขนาดใหญ่มากๆสวยจริงครับตรงนี้
เออสวย
โหแล้วมีหมอกลอยอยู่ด้านบนด้วยนะ เพราะว่าเราอยู่เกือบถึงยอดบนภูนะครับ
นะคะ
ก็จะเห็นเป็นเหมือนคล้ายๆกับลักษณะการโค้งเหมือนคล้ายๆเกล็ดนะครับถ้าที่เราเรียกกันนะ แต่ในทางวิทยาศาสตร์นี่ก็จะเป็นปรากฏการณ์ของเขานะครับที่เกิดขึ้นตามรอย หยักที่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินั่นเอง ก็จะเป็นใบไม้ที่เขียวสวยมากๆนะ นี่ก็คือเศียรที่9นะครับแต่ว่าเราเจอเป็นจุดแรกนะคือเศียรนี้เนาะ ก็จะมีแวะถ่ายรูปอะไรได้นะครับทุกคนตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์จุดขอพรเช่นกัน
น้องเอียงไปข้างนิดนึงเออ
โหนี่เป็นลำธาร ที่ไหลออกมาจากน้ำตกด้านบนเหมือนกันนะเนี่ย มอสขึ้นสวยมากครับ เขียวสวยมากเลย โหดูดิหมอกยังลอยอยู่บนยอดอยู่เลยครับ ใต้
เป็นมุมที่เขาถ่ายรูปเขาจะเห็นตอนแรกคือเสียงที่9
เศียรที่หนึ่งคือตรงนี้นะครับเหมือนท่านเหมือนว่ากำลังโน้มหัวลงมา
ใช่ค่ะ ใช่
สวยมากตรงนี้
สวยงามมาก
ตรงนี้สวยจริงครับ เหมือนโน้มตัวลงมาด้านบนเลยครับ นี่นะเศียรที่หนึ่ง ตรงนี้คือเศียรที่7นะครับทุกคนจะเป็นเศียรคู่นะ
ใช่ค่ะ
เขาจะซ้อนกันอยู่แบบนี้นะครับซ้อนกันเป็น2ชั้นคือเศียรที่7นะครับเศียรนี้จะอยู่บริเวณซอกหิน สวยงามนะครับตรงนี้ก็คือถ่ายรูปได้ เนี่ยความสวยงามของภูลังกาของเรา ครับตรงนี้เป็นเศียรที่5นะครับเรามาจากจุดขอพรเมื่อสักครู่นี้เราเข้าไปขอพรมาตรงนี้เนี่ยเป็นเศียรที่5นะครับซึ่งอยู่ระหว่างทางเชื่อมแล้วก็ต่อกันเลยก็จะเป็นเศียรนี้ นะฮะ เป็นเศียรที่5เศียรที่6ต่อกันเลยนะครับ มีน้ำตกจากข้างบน <laughs> โปรยปลายลงมาฮะ ตรงนี้มากราบสักการะแล้วก็มาถ่ายรูปได้ครับ ไปจุดที่6นะฮะตรงนี้ถ่ายรูปได้ อยู่ใกล้ๆกันเลย ครับจากจุดที่เราเบิกทรัพย์เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ป้าดวงไกด์เราก็พาเบิกทรัพย์ทีนี้เรา จะขึ้นไปหัวนาคี อันต่อไปนะครับเราก็ต้องผ่านช่องเขา แบบนี้ชันๆต้องเดินระวังก็จะมีเชือกให้เราจับ มองลงไปนี่ก็จะเห็นทางชันนะครับ เฮ้ยมุมนี้ต้องเก็บนะจะระหว่างก่อนระหว่างคนมา <laughs> มุมนี้สวยจริงครับ
เสียนที่สามนะคะ นี่คือลำตัวที่ใหญ่ที่สุดนะคะ
เหรอฮะนี่ลำตัวเลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะระวังระวัง
ได้ยืนอยู่ นี่คือลำตัวที่ใหญ่ที่สุดนะจุดนี้นะครับเป็นลำตัวของท่านที่ใหญ่ที่สุด
ค่ะอยู่ที่เศียรที่สามนะข้างบนนะคะ
อ๋อเศียรที่3อยู่ด้านบนนะครับ นี่เศียรที่3
นะป้าจะขอแก้วให้นะ
ตรงไหนนะครับยืน
ตรงนั้นแหละยืนตรงนั้นแหละทำอย่างนี้มือนะทำอย่างนี้ค่ะ
ตรงนี้เลย
มือแม่ก็ไม่นิ่ง โอเคน้องขยับขึ้นไปเลย
โอ้โหตรงนี้สวยมากทุกคน คือสวยตั้งแต่ทางเข้าจนเกือบจะถึงยอดสุดของภูลังกานี้แล้วนะครับ นี่คือถ้ำนาคี สวยมาก ครับเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปที่บ่อชุบตัวพญานาคนะครับที่เชื่อกันว่าเป็นการชุบตัวนะครับชำระล้างสิ่งไม่ดีนะครับและรับสิ่งที่ดีๆนะครับกลับไปนะให้แม่ย่าประทานพรในระหว่างทางเนี่ย ก็จะเจอกับโหต้นไม้ดอกไม้ เป็นทางเดินที่มีกิ่งไม้ระยงระยางนะฮะต้องเดินแบบระวัง แต่ต้องไปดูก่อนนะครับว่า เราจะชุบตัวได้ไหมเพราะว่า แม่ดวงบอกว่าถ้าเกิดน้ำแรงเกินไปเนี่ยประเมินแล้วเนี่ยก็อาจจะ ลงไปชุบตัวไม่ได้เนาะก็จะเสี่ยงกับอันตรายแต่ว่าเรา ขอให้ไปดูได้เห็นกับตาตัวเองนะครับโดยการที่เราจะเดินไปด้านนี้ เดี๋ยวไปดูกันบ่อชุบตัวพญานาค
มีเท้าด้วย
นี่นะครับเรามาถึงแล้วนะครับเป็นบ่อชุบตัวพญานาค เหมือนจะลงได้นะครับเหมือนกับว่าเราจะลงไปชุบตัวได้เพราะว่าน้ำตกอาจจะไม่ได้แรงมากนะด้านบน ก็จะมีเขตนะครับในการเดิน อ๋อเดี๋ยวเราจะต้องมาตรงนี้ก่อน ขอพรก่อนนะครับก่อนที่จะ ลงไปที่บ่อชุบตัวนะครับ เรามาขอพรตรงนี้นะ ครับตรงนี้จะเป็นบริเวณบ่อชุบตัวนะครับก็จะเป็นน้ำตกอยู่ด้านบนนี่แหละ นะก็จะต่อแถวกันชุบตัว นะครับตรงบ่อตรงนี้นะฮะเพื่อที่จะชำระล้างสิ่งไม่ดีออกจากตัวเองนะครับในตามความเชื่อที่นักท่องเที่ยวหรือว่าที่ผู้ที่ศรัทธานั้นมานะครับเป็นการชุบตัว นะฮะใช้ชุบตัวเท่านั้นถอดรองเท้าถอดทั้งหมดเลยนะครับที่จะเปียกน้ำนะถอดทั้งหมดเพื่อเป็นการลงไปชุบตัวในบ่อนะครับเราก็จะเห็นวิวนะเมืองด้านข้างล่างนะครับก็จะเป็น พื้นที่ของอุทยานนะเดี๋ยวเราจะลงไปชุบตัวกันด้านล่างครับเดี๋ยวเจอกันข้างบนครับ โหดูวิวตรงนี้นะครับเราขึ้นถึงยอดผานาคี มองสุดสายตามากอ่ะ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นเหมือนปลายน้ำเหมือนต้นน้ำตกที่เรามาเลย โหมองจากตรงนี้คือสวยงามจริงครับ มองออกไปได้กว้างเป็นพาโนรามาเลยแล้วยังเห็นเป็นมีหมอกมีเมฆบางส่วนนะตามภูตามภูเขาอื่นๆนะฮะในภาคอีสาน โหนี่คือความสวยงามของยอดภูลังกานะครับผานาคีตรงนี้ นี่ตรงนี้เป็นแผ่นหินขนาดใหญ่นะครับตัดลงไปด้านล่างแล้วก็มียื่นออกมาให้เราได้ นะเดินมาถ่ายรูปได้ด้วยนะครับตรงนี้เป็น ยอดสุดนะครับ เดี๋ยวจากจุดนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินไปดูจุดชมวิวของผานาคีนะครับ โหถ้ามองลงไปข้างล่างนี่คือเหมือนแบบเหวลึกมากอะ เนี่ยฮะมองลงไปจากด้านบนเนี่ย ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูวิวที่ผานาคี นะครับว่าเราขึ้นมาถึงหมุดเช็คอินเรียบร้อยนะเดินได้สำเร็จนะครับ เดินไม่ยากด้วยเนาะเพราะว่าเรามี แม่เรามีไกด์เนี่ยคอยนำทางพวกเราขึ้นมา นี่ครับถึงแล้วจุด ชมวิวผานาคี ถึงเรียบร้อย โอ้นี่ถึงแล้ว จุดชมวิวผานาคี สวยมาก โอ้มีหมอกยังเห็นหมอกอยู่เลย ทุกคนดูวิว ว้า โหนั่นน้ำตกที่เราถ่ายเช็คอินตอนที่เราขึ้นมา น้ำตก คือสูงมาก เรายังมีหมอกอยู่ด้านปลายภูด้วยนะ มองออกไปได้กว้างมากๆนะตรงนี้ นะมาถ่ายรูปเช็คอินได้ครับผานาคีเราขึ้นมาถึงแล้ว
ใจเต้นใจเต้น ได้เลย
เฮ้ยอันนี้ได้อยู่
พี่ดุ๊กมาดูพี่ดุ๊ก
ครับ
มาดู
อะไรบิน
มาดูมาดู
โอ้ขี่ไม่กวาด ขี่ไม่กวาด
ขี่เลยนั่นไงไม้กวาด
เอามาสองอัน
หน้าไหนพี่ก๊อตไอ้ที่มีดอกนะพี่ก๊อตตัวเนี้ยมันจะหอมมากนะพี่ก๊อตเนาะถ้าเขาออกดอกอะนะ ปลายฝนต้นหนาวใช่ไหม ถ้าดอกเขาออกมามันจะหอมมากอ่ะ แล้วก็สวยด้วย
ตรงนี้เป็นเศียรที่8นะครับ
ใหญ่มากเลย
ใช่เห็นไหมเห็นไหม นี่เศียรที่8
ไม่ได้บาทเลย
<laughs> เมืองลับแลนะครับแม่ดวน
จ้านี่เป็นเมืองลับแลนะคะ คล้ายๆกับเรามีหน้าต่างมีอะไรเรียบร้อย
โอ้ มีหน้าต่างมีทางเข้ามีเหมือนประตูเข้าไปลึกข้างในเนาะ
กล้องมาให้แม่
นี่ฮะ ดูเป็นแผ่นหินขนาดใหญ่นะครับตรงนี้ก็เชื่อกันว่าเป็นเมืองลับแลนะครับเป็นอีกหนึ่งโลกคู่ขนานหนึ่งเนาะ ถ้าเปรียบก็คือเป็นอีกเมืองลับแลหรือเมืองบาดาลนั่นเองนะครับ นี่ครับข้ามสะพานไม้ไปนะ อันนี้เราใกล้ถึงทางลงแล้วนะครับ แล้วก็เราก็เดินผ่านน้ำตกที่เรามาเมื่อเช้านี้ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นด้านบนแล้วมองลงไปสวยมากจริงทุกคน
ค่อยตามไปก่อน ก็เลยภาษาอีสาน
เออตก
ของคนอยู่นี่อยู่ที่บ้านนโพนไม่รู้เรื่อง
อยู่ยโส
โอ้สวย เรากำลังจะไปดูน้ำตกสุดท้ายก่อนจบทริปนะครับ นี่คือน้ำตกตาดโพฮะทุกคน เป็นชั้นๆสวยมากเลย ว้าว น้ำตกตาดโพทุกคน คือน้ำเนี่ยลดหลั่นกันมาเป็นชั้นๆนะครับ เพื่อที่จะ ส่งออกมาทาง สายน้ำตรงนี้นะครับ นี่คือน้ำตกตาดโพทุกคน สวยงามเลยครับตรงนี้ ว้าเรามาถูกช่วงด้วยมาช่วงที่เขามีน้ำช่วงที่ฝนลงด้วยครับ ก็จะได้เห็นสายน้ำที่ไหลลงมาลดหลั่นลงมา สวยจริงๆฮะ
นี่ผีเสื้อก่อนนิ้ว
เสื้อเยอะมากเลย
โอ้ยพุทโธลูกสาลูกคอยเด้อพุทโธธรรมโมเด้อ ค่อยๆลูกค่อยๆ หย่อนขาลงไป ลงไป
น้ำเย็น
<laughs>
เย็นมาก เรียบร้อยนะครับ เราลงมาถึงด้านล่างผานาคีเรียบร้อยขึ้นไปก็บวกลบเวลารวมถ่ายรูปรวมดูนู่นดูนี่ด้วยก็ประมาณตก 4 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหลังบ่าย3เนี่ยหรือหลังบ่ายเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ขึ้นมาขึ้นตอนเช้าดีกว่า ได้เห็นบรรยากาศเห็นน้ำตกเห็นอะไรที่สวยงามตามที่เราได้เห็นในคลิปเลยนะอีสานทัวร์ครั้งนี้เนี่ยเราได้มาถึง 2 จังหวัดนะครับ2 วัน 1 คืน ก็คือบึงกาฬนครพนมนั่นเองนะก็เป็นอันครบเรียบร้อย ตอนนี้ฝนตกแล้วกว่าเราจะถึงกรุงเทพก็ใช้เวลา 10 ชั่วโมงนะครับถ้าชอบการเดินทางแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ดุ๊กพาไปด้วย อยากให้ดุ๊กไปผจญภัยที่ไหนนะฮะไป ลุยที่ไหนนะครับ เปิดประสบการณ์อะไรใหม่ๆนะฮะและอย่าลืมการติดตามเดินทางของดุ๊กพาไปครั้งหน้านะครับ เดี๋ยววันนี้ขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนขับรถกลับแล้วครับ